สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้มีบ้านหลังเล็กๆ ราคาย่อมย่อมเบาๆนะครับ บนพื้นที่ดิน 30 ตารางวา ขายที่ราคา 1,290,000 บาทนะครับ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ 1 ห้องครัว รั้วรอบขอบชิดนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการ อยู่ที่ตำบลร้องเม็งอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นบ้านที่งบประมาณเบาๆ ราคาเบาๆ เหมาะกับผู้ที่อยากจะมีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่ในราคาที่ไม่สูงเกินไป หรือน้องๆที่กำลังเริ่มต้นชีวิตนะครับ ในราคา 1,290,000 บาท เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ 1 ห้องครัว บนทำเลโครงการที่อยู่ในอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ใกล้ถนน 118 เป็นถนนจากเชียงใหม่ไปถึงเชียงราย อยู่ห่างจากเซนเฟสก็ประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ผมมีวิทยากรพิเศษนะครับ คุณแอนซึ่งเป็นผู้ที่ลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ หลังนี้ก็เป็นบ้านมือสองที่คุณแอนได้พาทีมงานปรับปรุงพัฒนานะครับ มีประสบการณ์การซื้อขายและการเลือกบ้านมา 4-5 ปีแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มีสีสันคุณแอนมาร่วมเป็นวิทยากรนะครับ ก็เชิญชวนท่านผู้ชมได้ติดตามชมรายละเอียดได้เลยครับ 108 Channel รับบริการโปรโมท การซื้อขายบ้าน ซื้อขายที่ดิน โปรโมทร้านค้า ร้านอาหาร บ้านเช่า ที่พักโรงแรม ทั่วประเทศ นำเสนอผ่าน YouTube Facebook Line ติดต่อ 089-853-5532 LINE ID 8900 CM พบกันนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้นำเสนอบ้านหลังเล็กๆนะครับ พื้นที่ 30 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถนะครับ อยู่ที่สันทราย อยู่ใกล้ดอยสะเก็ดนะครับ อยู่ใกล้ ถนน 118 ที่จะไปเชียงรายนี่แหละครับ บ้านหลังนี้เลยนะครับ เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการนะครับ นี่ดูสภาพแวดล้อมนะครับ โครงการเล็กๆ ถนนกว้างๆอย่างนี้เลยนะครับ มาดูบ้านเลยครับ เนื้อบ้านมีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ ทาสีสันสวยหลังเล็กๆครับ เสนอขายที่ราคา 1,290,000 บาทนะครับ ครับอยู่ตรงนี้เลยครับ มีต้นจำปีอยู่ข้างหน้านะครับ ต่อเติมออกมาด้านหน้านะครับ ตัวบ้านจะมีอ่างล้างมือตรงนี้ให้นะครับ พร้อมก๊อกน้ำ มองไปด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าบ้าน 2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ที่จอดรถตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ มาพร้อมกับสายฝนนะครับหน้าบ้านตรงนี้นะครับ ที่จอดรถได้นะตรงนี้
สวัสดีค่ะนะคะวันนี้มาเจอกับพี่แอนนะคะแล้วก็มือกล้องของเราก็คือพี่ลิขสิทธิ์พลนะคะยูทูบเบอร์ของเรานะคะตอนนี้ติดตามเพจพี่เขาอยู่วันนี้เขามาทำ YouTube นะคะในส่วนของไลฟ์บ้านให้กับพี่แอนเป็นบ้านมือสองนะคะ โซนสันทรายราคาที่นี่นะคะราคาที่พี่แอนเปิดก็คือ 1,290,000 บาทนะคะวันนี้ยินดีมากนะคะที่พี่ลิขสิทธิ์พลนะคะมาถ่ายทำให้เดี๋ยวพี่แอนจะพาเข้าไปดูข้างในบ้านนะคะว่ามันแจ่มว้าวแค่ไหนเชิญค่ะ ไซส์บ้านนะคะขนาดบ้านที่นี่หลังนี้นะคะ30ตารางวานะคะ แบ่งเป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำเนาะแล้วก็เป็นบ้านที่ renovate คือปรับปรุงเพื่อขายนะคะแต่ renovate แล้วออกมาสวยแจ่มว้าวเลยค่ะค่ะมาเลยนะคะเดี๋ยวพามาดูข้างในบ้านโทนบ้านนะคะ ประชุมกับทีมงานก็ออกแบบให้มันเป็นโทนสีออกว่าสบายตานะคะดูแล้วอบอุ่นนะคะบ้านก็จะเป็นในตัวบ้านจะเป็นโทนสีขาวนะคะเพื่อที่จะให้เจ้าของคนใหม่เนี่ยมาปรับสีเองได้นี่พี่แอนจะพามาดูห้องนอนนะคะที่ รองรับครอบครัวขนาดกลางๆนะคะหรือว่าคนที่เริ่มนะคะทำงานเงินเดือน 15,000 ทักมานะคะทักพี่ลิขิตพลมานะคะหลังนี้ได้แน่นอนและมีเงินเหลือด้วยหลังนี้ทำเงินเหลือให้ 200,000 กว่าบาทมาดูห้องนอนเลยค่ะ ห้องนอน ขนาดห้องนอน4 เมตรคูณ4 เมตรคือห้องนอนไซส์ใหญ่เลยนะคะ2ห้อง อีกห้องนึงล็อกอะพี่เราอุบิเหตุเราเอามือไปทิ่มแล้วก็ล็อกไปเลยมันมี2 ห้องนอนห้องนอนคล้ายๆกันใช่ไหมใช่
<laughs> ครับ ล็อกไปเลย ห้องนี้นะครับห้องนี้โดนล็อกนะครับครับ
ค่ะใช่ คือคล้ายๆกันแล้วก็ห้องน้ำเพิ่มมาให้2ห้องน้ำเพราะไม่ต้องแย่งกันเนาะ
สองห้องน้ำห้องน้ำที่หนึ่งตรงนี้นะครับแล้วห้องน้ำที่สองตรงนั้น
ใช่ไม่ต้องแย่งกัน2ห้องน้ำทำ2 ห้องน้ำเผื่อไปเลยห้องน้ำเปลี่ยนทำใหม่ให้ใหม่หมดเลย
ครับ
ปรับปรุงเป็นห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านมาก
ครับมี โถส้วมนะครับมีอ่าง ล้างมือนะครับแล้วก็แขวนผ้าเช็ดตัวแขวนเสื้อผ้าแล้วก็ มี ฝักบัวนะครับฝักบัวตรงนี้ แล้วก็โคมไฟช่างแต่งได้สวยครับแต่งได้ดีครับ
เป็นห้องน้ำผู้หญิงเนาะอันนี้แบ่งกันแล้วของผู้ชายเข้าฝั่งนี้อันนี้ออกแบบเป็นของผู้ชายของเด็กหรือว่าของเด็กนะคะ
ครับ ห้องที่สอง
ห้องน้ำเด็ก ห้องน้ำเด็ก
นี่ห้องน้ำเด็กห้องน้ำผู้ชาย
ตรงนี้ผู้ชายให้พ่อลูกให้อยู่ด้วยกันคุณแม่มันจองห้องน้ำใหญ่เลยนะ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ ครับ สองห้องติดกันเลยครับ
แล้วก็ ใช่ค่ะทางเดินหลังบ้านต่อเติมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคือผู้ซื้อเข้ามาตรงนี้แล้วอ่ะก็ พกกระเป๋ามาใบเดียวเนาะเพราะว่าแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยหลังเนี้ยพี่
ครับ
ค่ะก็จัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะห้องครัวก็ปูกระเบื้อง
ห้องครัวครับ
ค่ะทำเคาน์เตอร์ซิงค์พร้อมอยู่ค่ะหลังเนี้ย ขอเครดิตผ่านเนี่ยขนมาเลยนะพี่แอนจัดเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วย โอ้ <laughs> ไปละ
แล้วตรงนี้มีช่องตรงนี้นะมีพื้นที่ซักผ้าได้นะครับตรงนี้พื้นที่ว่างมีนะครับ
แล้วมีโซน ซักล้าง
นี่ โอ้ใช้สอยได้ถ้าหมุนกลับไปที่ห้องครัวนะครับท่านผู้ชมดูพื้นที่ใช้สอยมันจะยาวเลย
ราคา ใช่ราคา 1,290,000เองอ่ะฟรีโอนให้ลูกค้าด้วย
ครับ ครับ ฟรีโอนนะครับ
ใช่ฟรีโอนแล้วก็
พื้นที่30ตารางวานะครับ
30 ตารางวา2ห้องนอน 2ห้องน้ำ
ครับ ครับตัวนี้พื้นที่เคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับ แล้วมองออกมาตรงนี้ วนไปทางด้านนอก
เดินรอบได้เลยพี่นำไปเลย
เดินรอบได้เลยครับ
ได้ค่ะ
วนรอบพื้นที่ตรงนี้ก็ยังใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ
ใช้ประโยชน์ได้ตากผ้านะพี่เนาะ
ตากผ้าตรงนี้สบายนะครับ
ซักผ้าตากผ้า
รั้วรอบขอบชิดนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาด้านหน้าบ้าน นะครับมีซิงค์ตรงนี้ให้ ตรงนี้จอดรถมาหน้าบ้านนะครับ
อยากโชว์ตรงนี้จังเลย
แล้ว ตรงนี้พื้นที่นั่งเล่น
ใช่มุมหมูกระทะหรือเปล่าคะพี่ <laughs> มุมหมูกระทะมุมปาร์ตี้เนาะหรือจะเป็นมุมกาแฟตอนเช้า
พื้นที่นั่งเล่นหมูกระทะได้ หมูกระทะคาราโอเกะ ครับเอาโซฟามาตั้ง
ใช่ค่ะ
นั่งเล่นตรงนี้มีต้น จำปีสวยๆให้ตรงนี้นะครับ นี่พอมาหน้าบ้านก็จะเป็นมุมนี้ อยู่กับเพื่อนบ้านน่ารักน่ารักตรงนี้นะครับ พื้นที่กว้างๆ ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้าน
บ้าน
ครับ
ที่ถนนกว้าง8 เมตรรถชนกันสบายเลย
ถนนกว้าง8 เมตรนะครับ แล้วคุณแอนก็ยังมี ที่อีกหลายที่หลายแห่งบ้าน
อีก2หลังค่ะ
อีก 2หลังนะครับ
ฝากเจ้าของยูทูบเบอร์ขายอีก2หลังเดี๋ยวตามอีก 2หลังนะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวตามไปดูอีก2 หลังนะครับ
อีก 2 หลังนี้ฝาก ลูกค้านะคะพี่ๆน้องๆติดตามด้วย
ครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายเจอกันค่ะ
นี่บายครับ ดูมุมอีกแบบเร็วๆนะครับตรงนี้เป็นห้องโถง ตัวนี้รับแขก นั่งพักผ่อนห้องน้ำใกล้กันเลย2ห้องแล้วก็ห้องนอน2ครับ ชัดๆนะครับ เดินเข้ามาก็เป็นแบบนี้ หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ต่างดาวเคียงเดือนแต่เหมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์108 Channel หากดูแล้วชอบหากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม